สวัสดีค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ สิพามาเบิ่งเกี่ยวกับการเอาน้ำจากเศษอาหาร ไปใส่พืชกัน ไปใส่ต้นไม้กัน อย่างเช่น เฮาปลูกบักแตง ปลูกบักเขือ ปลูกบักพริก ปลูกอิหยังก็แล้วแต่นะคะ เฮาอยากให้มันงาม เศษอาหารนะคะ เศษอาหารของเฮาที่กินแล้วนี่ เฮาอย่าถิ่มค่ะพี่น้องจ๋า เฮาอย่าถิ่มเนี่ย สิเป็นพวกแตง พวกเศษบักแตง เศษผัก เศษอาหาร เศษพวกเนื้อไก่ เนื้อปลา พี่น้องเอ้ย มันมีอันนั่นเบิด มันมีไอ้จุลินทรีย์ มันมีธาตุใยอาหาร ทั้งไอ้ฟอสฟอรัส ทั้งไนโตรเจน ทั้ง ห่วย หลายเด้อค่ะ เฮาอย่าไปถิ่มมันนะคะพี่น้อง พวกกาแฟที่เฮากินแล้วแล้วสิ เฮาก็มาเทนะคะ ในกาแฟมันก็จะมีสารอาหารคือกันนะคะ เฮาอย่าไปถิ่มค่ะพี่น้อง นี่ เอาเบิ่งอาหาร เศษอาหารแม่ครูอ้วนก็จะเป็นแบบนี้ละ นี่ละ นี่ มื้อนี้สิเอาไปเทใส่ให้เบิ่งเนาะ พวกเศษผักต่างๆ เศษเนื้อ เศษผลไม้ เฮาอย่าถิ่มค่ะพี่น้อง นี่ เฮาอย่าไปถิ่มเด้อ เดี๋ยวแม่ครูอ้วนจะพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ เฮ็ดจั่งใด แม่ครูอ้วนเฮ็ดมานี่สิ 2 ปีแล้วนะคะ เอามาไปเบิ่งกันค่ะ เบิ่งกันว่าเป็นแนวใด เฮาอยู่บ้านเฮาก็สามารถปรับได้เด้อค่ะ ซื้อถังพลาสติกมา เฮาก็เจาะรู เจาะรูทั้งก้นทั้งข้าง นี่ค่ะ เศษอาหาร เทใส่เลยค่ะพี่น้อง เศษอาหารที่เฮาเอามานี่ล่ะ เทใส่เลย เทใส่ให้เขาไว้เต็มนี่ละนะคะ เทใส่ไว้เต็มเลย นี่ เขาก็สิซึมทั้งออกทั้งนอกนะคะ ทั้งใต้ก็จะมีไส้เดือนมากินค่ะพี่น้อง ไส้เดือนมากินนะคะ ไส้เดือนเขาจะกิน แล้วบัดทีนี้ อันนี้นี่ย้ายมาจากหม่องนี้เลยค่ะ นี่ ตั้งแต่กี้นี่จะฝังอยู่นี่ นี่ มาเบิ่งต้นไม้ที่เฮาฝังอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ย เขียวงามอีหลีเด้อพี่น้อง เขียวดีอีหลีเด้ ซุมนี้หัวแต่ย้ายออกจากกระถางมันเลยเหลืองค่ะ นี่ แต่ว่าต้นที่ใกล้ๆ อยู่กับใกล้ๆถังเศษอาหารเนี่ย เศษอาหารบ่ต้องขี้เดียดมันหรอกค่ะ เป็นอาหารที่เหลือ เฮาบ่ปล่อยให้มันเน่ามันเหม็น เฮาก็มาเทใส่ไอ้ถังขยะตัวที่ว่านะคะ คล้ายๆกับถังขยะอาหารละ แต่ว่าข้างล่างมันจะมีต่อลงไปอีกนะคะ ข้างล่างนี่เต็มประมาณจัก 30 เซนพุ้นเด้อค่ะ ต่อลงข้างล่างลงไปนะ เขาจะฝังไว้ในดิน ส่วนปกติแล้วเขาก็สิเอารูทั้งเบิดนี่ล่ะฝังไว้ในดินล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ครูอ้วนว่าบ่เป็นหยังดอก เพื่อได้เศษอาหารหลายๆ ก็เลยหาแนวมาปิดรูนะคะ หาไอ้เนี่ย หาไอ้พลาสติกน้อยๆนะคะ มาปิดรูบ่ให้เขาเศษอาหารเขาไหลออกมา เอามีแต่น้ำไหลออกมาซื่อๆนะคะ บ่เป็นหยัง น้ำไหลออกมาเฉยๆไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย ถ้าเบิ่งอาหารที่มันละลายที่มันเปื่อยลงไปแล้วนะคะ ถ้าเบิ่งต้นไม้อยู่นี่เด้อค่ะ บัดทีนี้มันสิเขียวงาม คือต้นนี้ล่ะ